ดีครับ สวัสดีกับนักศึกษานะครับ <coughs> สาขาการโรงแรมนะครับผมก็พบกับอาจารย์ต้นอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับหน่วยนี้เนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องของการใช้งานถังดับเพลิงอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับในพื้นที่ของทางโรงแรมเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะด้วยนะครับ หรือกรณีมีเหตุฉุกเฉินจำเป็น นักศึกษาสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็จะมีความรู้พื้นฐานนะครับ ในเรื่องของการใช้ถังดับเพลิงด้วยนะครับเนาะ อ่าวันนี้นะครับ มาดูว่าวัตถุประสงค์ของเรานะครับ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วการเรียนหน่วยนี้นะครับเนาะเพื่อเสริมสร้างนะครับทัศนคติ นะครับที่ดีในการร่วมมือป้องกันและระงับอัคคีภัยนะครับ เพื่อเป็นการลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากการเกิดเพลิงไหม้ เพื่อให้มีความรู้และทักษะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและในชีวิตชีวิตประจำวันได้ นะครับ ได้รู้จักวิธีการป้องกันและการเข้าระงับเหตุอัคคีภัยได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเวลาเจอไฟไหม้นะครับแล้วรู้สึกเป็นยังไง รู้สึกตื่นเต้นนะครับโอ้ทำยังไงดีสติแตกนะครับทำไม่ได้นะครับ ต่อไปนี้เราจะทำเป็นนะครับในคลิปของอาจารย์เลย นะครับ อ่ะมารู้จักเรื่องไฟกันก่อนนะเด็กๆนะ <coughs> ไฟเนี่ยนะครับไฟหรือ fire นะครับ fire เป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งให้ความร้อนนะครับ ร้อนไม่ร้อนนะครับนักศึกษาอย่าเอามือไปจับนะครับเนาะอย่าเล่นกับไฟนะครับ เป็นต้นกำเนิดของพลังงานนะครับ และไฟอาจก่อให้เกิดภัยอย่างมหันต์ได้ หมายความว่าไฟเนี่ยสามารถเผาผลาญในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หากขาดความรู้หรือขาดความระมัดระวังในการใช้ และการควบคุมดูแลแหล่งกำเนิดไฟ ก็จะทำให้ไฟนั้นลุกลามได้ง่ายนะครับเนาะ อย่าประมาทนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูสิภัยอันตรายจากไฟไหม้นะครับ ภัยอันตรายจากไฟไหม้เป็นยังไงนะครับ โอ้โหนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าเราดูครับดูข่าว นะครับ ดูข่าวเนี่ย ก็ จะเป็นลักษณะแบบว่าไฟไหม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางอเมริกาใต้อเมริกาเหนือนะครับ ในส่วนของทางอเมริกาทางออสเตรเลียนะครับ ในต่างประเทศในประเทศไทยเองก็เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ทุกๆภาคฤดูร้อนเลย นะครับ ทุกๆฤดูร้อนเนี่ยมันจะมีหมอกควันนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการ เผาป่าเช่นกันนะครับเนาะเขาบอกว่าการไฟไหม้ที่อเมซอนนะครับอเมซอนเนี่ยพื้นป่าอเมซอนถือว่าเป็นหนึ่งในปอดของโลกนะครับ ซึ่งจะผลิตแก๊สออกซิเจนให้กับโลกได้ค่อนข้างปริมาณมากกว่าถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งโลกนะครับเพราะพื้นที่ของป่าอเมซอนเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ที่ค่อนข้างสูงมากดังนั้นเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้ครับไฟไหม้ป่าจากภัยธรรมชาตินี่แหละนะครับทำให้ป่าอเมซอนนั้นถูกลุกลามนะครับไฟจากเกิดการจากการเกิดไฟไหม้นะครับ ก็ทำให้เหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับของพื้นที่ป่าทั้งหมดนะครับดังนั้นการเกิดไฟไหม้นะครับภัยอันตรายต่างๆมักจะเกิดขึ้นนะครับคือความมืดมาปกคลุมนะครับเพราะว่าในของก๊าซคาร์บอนคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยหรือควันไฟนะครับเวลาขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะไปปกคลุมนะครับปกคลุมบริเวณชั้นบรรยากาศนะครับมันทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมาในค่อนข้างที่จะ <coughs> ค่อนข้างที่จะ ไม่กระทบลงพื้นนะครับแสงสว่างบนโลกไม่เพียงพอนะครับเนาะความมืดปกคลุมนะครับมีแก๊สพิษนะครับและควันไฟเกิดขึ้นนะครับบางที่มีเขม่าด้วยนะครับมีเขม่ามีเศษขี้เถ้าที่ลอยมาในทางอากาศด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่นักศึกษาต้องสังเกตก็คือว่าในบริเวณไหนก็ตามที่เกิดได้กลิ่นไฟไหม้ได้กลิ่นการเผาป่านะครับนักศึกษาอย่าอยู่ใกล้นะครับเพราะว่ามันเกิดแก๊สพิษนะครับคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้ามาสู่ร่างกายครับทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายที่ค่อนข้างอันตรายมากนะครับ มีความร้อนสูงมากนะครับ heat ระดับ heating ของมันนะครับความความความร้อนของมันค่อนข้างสูงมากนะครับ เเราสังเกตว่าข่าวที่ผ่านมาเนี่ยมีนักดับเพลิงพลีชีพหลายคนมากนะครับสำหรับการเกิดไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้อาคารนะครับไฟไหม้ป่านะครับหรือไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ นะครับระยะการเกิดไฟไหม้นักศึกษาดูนะครับระยะการเกิดไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้ขั้นต้นนะครับมันมีอยู่หลากหลายระดับนะครับมีสามระดับเนาะไฟไหม้ขั้นต้นนะครับตั้งแต่เห็นเปลวไฟจนถึงสี่นาทีสามารถดับได้โดยใช้น้ำเออโดยใช้เครื่องดับเพลิงนะครับเบื้องต้น เห็นเปลวไฟนะครับ สองคือไฟไหม้ขั้นปานกลาง นะครับคือระยะเวลาไฟไหม้ไปแล้วสี่นาทีถึงแปดนาที นักศึกษาดูนะ <coughs> ใช้เวลาแค่สี่นาที นะครับสี่นาทีจากสี่นาทีถึงแปดนาทีเนี่ยอุณหภูมิจะสูงมากกว่า สี่ร้อย องศา เซลเซียส ดังนั้นสี่ร้อยองศานะครับ <coughs> มันต้องขออภัยด้วยนะอาจารย์ <coughs> ขออภัยขออภัย ขออภัยด้วยขออภัยอย่างแรงเลยนะครับ อันนี้เนาะ เจ็บคอนะครับเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยระยะเวลานะครับสี่นาทีจนถึงแปดนาทีเนี่ยมาสี่นาทีใช่ไหมงั้นสี่นาทีเนี่ย ความร้อนอยู่ที่สี่ร้อยองศา ร้อนยิ่งกว่าในเตาอบอีกนะเด็กๆนะครับสี่นาที อันนี้คือปานกลาง ต่อไปไฟไหม้ขั้นรุนแรงเขาบอกว่าคือระยะเวลาไฟไหม้ต่อเนื่องไปแล้วเกินแปดนาที และยังมีเชื้อเพลิงอีกมากมาย นะครับแสดงว่าการลุกลามของการเกิดไฟไหม้เปลวไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลุกลามไปในพื้นที่ต่างๆครับและยังมีเชื้อเพลิงอีกมากมาย ครับอุณหภูมิจะสูงมากกว่าหกร้อยองศาเซลเซียส นะครับยิ่งไฟเนี่ยโดนลมกระแสลมพัดนะครับไฟมันก็จะลุกลามขยายตัวไปทิศทางอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก็มี นะครับเนาะ อ่ะการป้องกันและระงับอัคคีภัยเป็นยังไงบ้างหนึ่งกำจัดสาเหตุก่อนนะครับต้นขั้วขั้วเพลิง นะครับสองคือควบควบควบคุมนะครับเขตลุกลาม ควบคุมนะครับเขตลุกลามไม่ให้มันลุกลามไปยังด้านข้าง ยิ่งถ้าเกิดไหม้อาคารเรียนอาคารที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่อันตรายมากนะครับนักศึกษา เมื่อก่อนนะบ้านอาจารย์เนาะก็คือข้างบ้านมันจะเป็นป่าซึ่งเป็นป่าที่แห้งแล้งนะฮะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยมักจะมีเหตุไฟไหม้นะครับบางคนก็มาบ้างก็สัญญาว่ามีการจุดไฟบ้างนะครับบ้างก็บอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากการจากธรรมชาตินะอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นสิ่งสิ่งที่เราต้องเอ่อรู้ก่อนก็คือเฮ้ยมันได้กลิ่นมีไฟไหม้ออกมา เราก็ใช้น้ำครับรดให้มันเปียกๆเนาะแล้วก็แบบป้องกันอันตรายไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็น่ากลัวเมื่อก่อนเป็นเด็กน่ากลัวมาก นะไม่ใช่อาจารย์น่ากลัวนะหมายถึงไฟนะฮะไฟน่ากลัว สาเหตุทำให้เกิดอัคคีภัยคืออะไรบ้างหนึ่งอุปกรณ์หรือเครื่องกำเนิดความร้อนชำรุดนะครับ สองคือสูบบุหรี่จุดไม้ขีดไฟทั้งๆที่ยังไม่ดับนะครับสามทำการตัดเชื่อมโลหะโดยก๊าซหรือไฟฟ้า สี่คือการแตกรั่วไหลของท่อน้ำมันไฮดรอลิกนะครับใช้สารไวไฟกับเครื่องกำเนิดความร้อน การทับถมกันของเศษวัตถุ นี่การทับถมเศษของของเศษวัตถุเนี่ยในข่าวสังเกตไหมเด็กเขาเรียกว่าความร้อนใต้พิภพณจังหวัดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะอาจารย์เคยดูข่าวแต่จำไม่ได้ว่ามันเขาอยู่จังหวัดอะไรเขาสามารถโยนโยนใบไม้แห้งครับไปอยู่ในหลุมหลุมหนึ่ง สักพักหนึ่งนะครับก็เกิดไฟลุกขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นหลุมแห่งไฟอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็เกิดจากความร้อนใต้พิภพนะครับเกิดการจากการหมักหมมของแก๊สนะครับแล้วเกิดการปะทุกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ อุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดหรือใช้เกินกำลังยิ่งปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงเนี่ยอันตรายมากนะเด็กปลั๊กพ่วงหนึ่งปลั๊กพ่วงเนี่ยขนาดสายของมันนะครับถ้าสายมันจะใหญ่นะครับสายใหญ่เนี่ยคือสามารถดูปริมาณวัตต์ของมันได้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย วัตต์ไม่เกิน สองพัน วัตต์ยิ่งการใช้เตารีดด้วยการการเสียบทีวีตู้เย็นด้วยกันโอ้โหระวังเลยนะครับเนาะฟิวขาดระเบิดต้มนะครับเนาะคราบเขม่าสะสมในปล่องระบายควันจำนวนมากนะครับการสันดาปเองของสารบางชนิดนะครับใช้เชื้อเพลิงเหลวในทางที่ผิดการแตกรั่วของท่อก๊าซการเสียดสีกันระหว่างชิ้นส่วนของเครื่องจักรการติดต่อลุกลามของจากอัคคีภัยหรือแม้กระทั่งฟ้าผ่าเป็นต้นฟ้าผ่าเนี่ยเกิดประกายไฟแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูองค์ประกอบของไฟครับ component of fire นะครับ การจะเกิดไฟได้มีอยู่ สาม ส่วนนะครับ เด็กๆ มีอยู่ สาม ส่วนเท่านั้นนะครับ มี สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรก ส่วนแรกคือออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนหรืออากาศทั่วไปนี่แหละนะครับ อากาศนะครับ ลมนะครับออกซิเจน fuel คือเชื้อเพลิงนะครับ มีเชื้อเพลิงนะครับ มีเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเชื้อเพลิง สามสิ่งนี้ถ้าไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เกิดไฟได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเลยคือ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดไฟนะครับ ลุกลามไฟไหม้เนี่ย อย่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ไม่มีเชื้อเพลิง fuel มีแต่ลมกับความร้อนเป็นไง ลมกับความร้อนก็คือมันลมร้อนนะครับ มันคือมันไม่มีเชื้อเพลิง แต่ถ้ามีเชื้อเพลิงแต่ไม่มีลมติดไหม ไม่ติดนะครับ สังเกตว่าคนโบราณเวลาเขาจะจุดจุดเตาเนี่ยเขาจะเป่าใช่ไหมหรือพัดไงครับ พัดที่เตานะครับ นี่คือลมเกิดการปะทุ fuel คือเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเกิดจากไหน ฟืนนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ หรือของที่มันแห้งๆต่างๆ เป็นต้นนะครับเนาะต่อไปคือความร้อนนะครับ ความร้อนนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเนาะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้ามันไม่ครบองค์ประกอบ สาม องค์ประกอบไฟไม่เกิดแน่นอนนะครับ วิธีการดับไฟนะครับ จึงมีอย่างน้อย สาม วิธีคือ หนึ่ง ทำให้อับอากาศขาดออกซิเจนนะครับ สอง ตัดเชื้อเพลิงกำจัดเชื้อเพลิงให้หมดไป ลดความร้อนทำให้เย็นตัวลง อับอากาศหมายความว่าเราต้องทำให้ไฟเนี่ยสังเกตว่า <coughs> ต้องสังเกตนะ เวลาไฟไหม้นะครับ เวลาไฟไหม้เนี่ยที่เตาแก๊สนะครับ หรือกระทะไฟไหม้ที่กระทะเขาจะเอาผ้านะครับ คลุมเข้าไป คลุมเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำให้เกิดควัน ควันจะดับไฟเองนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า ซี โอ ทู นะครับ เป็นตัวดับไฟ แต่ โอ ทู หรือออกซิเจนทำให้เกิดประกายไฟนั่นเองนะครับเนาะประเภทของไฟ ไฟประเภท A ได้แก่ไฟที่ลุกลามวัตถุเชื้อเพลิงธรรมดานะครับ ส่วนมากนะครับอยู่ในสถานะของแข็งไม้กระดาษเสื้อผ้าพลาสติกหญ้าทั่วไป วิธีดับไฟประเภท A ที่ดีที่สุดคือการลดความร้อนหรือ cooling นะครับ โดยการใช้น้ำนั่นเองนะครับ ไฟประเภท B คือได้แก่ไฟที่ลุกไหม้วัตถุเชื้อเพลิงเหลวและก๊าซนะครับนะครับ ของพวกนี้นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทินเนอร์แอลกอฮอล์สารตัวทำละลาย แก๊สหุงต้มโพรเทนบิวเทนไฮโดรเจนอะเซทิลีนนะครับพวกนี้นะครับดีที่สุดเลยกำจัดออกซิเจนทำให้อากาศมันอับนะครับ อากาศอับที่สุดคือไม่มีออกซิเจนเข้ามานะครับ โดยการคลุมดับใช้ผงเคมีแห้งใช้ฟองโฟมคลุมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการดับเพลิงพวกนี้คือก็คือใช้ตัว fire extinguisher นะครับ ก็คือหรือถังดับเพลิงนั่นเองนะครับ ไฟประเภท C ได้แก่ไฟที่ลุกลามนะครับ ไฟที่ลุกไหม้อุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้านะครับ วิธีดับไฟประเภท C ที่ดีที่สุดคือการตัดกระแสไฟฟ้าเลยครับ หรือการ จึงใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือน้ำยาเหลวระเหยที่ไม่มี ซี เอฟ ซี นะครับไล่ออกซิเจนออกไปนะครับ ซี เอฟ ซี ย่อมาจากอะไร ซี เอฟ ซี ย่อมาจากคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะครับสารระเหยนะครับสารระเหย เช่นอยู่ในโฟมบ้างนะครับแล้วทุกวันนี้ก็เลยลดการใช้โฟมนะครับตัวคลอโรฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยมันจะทำให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยลอยขึ้นไปในอากาศทำให้เกิดชั้นบรรยากาศ แล้วก็เป็นก๊าซเรือนกระจกหรือว่าภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับเนาะไฟประเภท D ได้แก่ไฟที่ลุกไหม้โลหะติดไฟสารเคมีติดไฟ ได้แก่ผงแมกนีเซียมเซอร์โคเซอร์โครเมียมนะครับไทเทเนียมผงอลูมิเนียมนะครับ <coughs> นะครับดับไฟดีที่สุดคือทำให้อากาศมันอับ และใช้สารเคมีเฉพาะนะครับ ห้ามใช้น้ำเป็นอันดับอันขาดเลยนะครับอ่าต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับเนาะอ่านดูเครื่องดับเพลิงแบบมือนะครับ เราเรียกว่า portable fire extinguisher นะครับ ลองอ่านนะครับ portable นะครับ portable fire extinguisher extinguisher นะครับอ่าลองอ่านประโยคนี้นะครับ portable fire extinguisher portable fire extinguisher นะครับ อันนี้คือเครื่องดับเพลิงแบบมือนั่นเองนะครับ ดูมีความหลากหลายมาก สังเกตว่าเรามักจะเคยเห็นที่เป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ อ่า สีแดงๆนะครับเนาะ ต่อไปคือชนิดน้ำนะครับ อ่า ถังดับเพลิงชนิดน้ำ โฟมเคมีนะครับแบบ B นะครับ ผงเคมีแห้งนะครับ ใช้ได้ทั้งไฟ A ไฟ B ไฟ C เห็นไหมครับเมื่อกี้น้ำยาเหลวระเหยนะครับ พวกฮาลอน หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง รหัสของมันนะครับเห็นไหมน้ำยาเหลวระเหยนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเหลวแบบสะสมแรงดันนะครับ เหมาะสำหรับการดับไฟชนิด B และ C นะครับ ถ้าไม่ทันคือน้องสายย้อนไปนะ ว่าชนิด A B C D เป็นยังไงนะครับเนาะ ซี โอ ทู นะครับ การตรวจสอบแรงดันในถังดับเพลิงนะครับนักศึกษาดูนะ เข็มตั้งนะครับยังใช้ได้เข็มเอียงซ้ายไม่ได้การละก็คือถ้ามันตั้งฉากตั้งฉากนะครับ ถ้ามันตั้งฉากแบบนี้คือใช้ได้ครับอยู่ในสีเขียวๆเห็นไหมในรูปนะครับตั้งฉากแต่ถ้ามันเอียงแบบนี้ไม่ได้ละนะครับแสดงว่าหมดใกล้จะเป็นศูนย์นะครับเข็มเอียงซ้ายไม่ได้การนะครับ ใช้ไม่ได้นะวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะฮะเรื่องของการถังดับเพลิงการใช้ถังดับเพลิงชนิดต่างๆนะครับการติดตั้งเครื่องดับเพลิงติดตรงไหนบ้างอันนี้ยกตัวอย่างห้องผ่าตัดเห็นไหมมีหมดทุกที่นะครับบนอาคารเรียนของเราก็มีนะครับห้องครัวก็มีนะครับโรงอาหารก็มีนะครับถ้าเราไปทำงานนะครับในโรงเรียนในโรงแรมในทุกที่สถานที่ราชการสถานที่เอกชนมีทุกประเภทเลยนะครับเนาะส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ การติดตั้งเครื่องดับเพลิงนะครับ ให้ติดตั้งสูงจากพื้นนะครับ โดยวัดถึงส่วนที่สูงที่สุดของเครื่องดับเพลิง ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนก็คือสามารถทุกคนสามารถหยิบใช้ได้สะดวก ไม่ต้องไปพึ่งคนที่สูงกว่าหรือตัวเล็กกว่าอะไรเงี้ย คือคนปกติเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณช่วงเนี้ยฮะ สามารถหยิบจับได้ง่าย หยิบจับได้สะดวกเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ต่างๆนะครับ ทำตัวอย่างไร เออทำตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ทำตัวยังไงดี ฮะนักศึกษาทำตัวยังไงดีนะครับ อย่าตกใจครับอันดับแรกเลยอย่าตกใจ ให้ตั้งสติและคิด อย่าตกใจนะครับ มีสติก่อนนะครับ แจ้งเพื่อนหรือหัวหน้าเพื่อกดสัญญาณไฟนะครับ ไฟไหม้นะครับ เราเรียกว่าเราเรียกว่า fire fire alarm นะครับ fire alarm นะครับ fire alarm ช่วยกันดับไฟ ใช้ถังดับเพลิงนะครับ ใช้ถังดับเพลิงดับไฟทันที อพยพออกจากพื้นที่เกิดเหตุไฟไหม้รุนแรง อพยพทางหนีไฟนะครับ โรงแรมนะครับ เด็กๆ โรงแรมใน ห้า ดาวนะครับ จากเครือจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแชงกรีล่า เลอเมริเดียนนะครับ หลากหลายแบรนด์นะครับ เขาจะมีอุปกรณ์กันไฟอยู่แล้ว คือมีทั้ง ตัว smoke detector นะครับ ก็คือเวลามีควันขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันจะปล่อยน้ำลงมาเป็นละอองฝอยน้ำนะครับ ดับไฟเบื้องต้นนะครับ มีตัวสาย ยางดับเพลิงนะครับ มีน้ำนะครับ มีที่ดับเพลิง มีระบบปล่อยนะ โอ้โห ไฟประตูกันไฟอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีของมันอยู่นะครับเนาะ อยู่ที่ปลอดภัยจะเตรียมไว้ก็คือพื้นที่โล่งนะครับ อยู่ที่พื้นที่โล่งๆไว้ก่อนนะครับเนาะ วิธีใช้เครื่องดับเพลิงแบบมือถือนะครับ ก็คือเห็นไหมในในรูปนะครับ อันนี้คือซูมให้ดูนะ แบบจับนะครับ แบบจับ เวลาเราเวลาเรายกนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้เรายกเลยครับ ยกขึ้น นะครับ ยกขึ้น อย่าไปอย่าไปจับข้างบนมันแบบนี้นะ ถ้าจับข้างบนเนี่ยมันคือตัวกดนะครับ ถ้าเรากดแบบนี้ นะครับ กดแบบนี้นะครับ มันก็จะออกนะครับ ต้องอาศัยแรงกดไม่ใช่ดันขึ้นนะ ข้างล่างมันคือสลักของมันนะครับเนาะ การหิ้วถังมองหาเป้าหมายแล้วก็เข้าไปดับเลยนะครับ อ่า วิธีการใช้ถังเพลิงจำไว้เลยนะ จำไว้เลย เดี๋ยวตอนเปิดเทอมมาเดี๋ยวเราเรียนด้วยกันนะครับ คือดึงนะครับ ดึงสลัก นะครับ ดึงสายยางปลดนะครับ นะครับ ดึงทำทำการดึงสายฉีดจากที่เก็บนะครับ ดึงนะครับ สมมุติว่านี่คือ นะครับ สาย นะครับเนาะ ดึงก่อนนะครับ ดึงปั๊บนะครับ ดึงสายออกมานะครับ จับสายนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสลักกันนะครับ เรามาดูตัวสลัก สลักอยู่บนนี้นะครับ เป็นสลักวงแหวนนะครับ ดึงออกเลยครับ ดึงปุ๊บนะครับ มันก็จะล็อก ถ้าเราไม่มีสลักเนี่ย มันก็จะกดง่ายนะครับ เหมือนที่อาจารย์สาธิตให้ดูเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกดนะครับ ดึงปลดกดนะครับ กดลง กดลงนะครับ แล้วก็สาย สาย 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 สายครับ สาย สายยาง นะครับ การกดนะครับทำการกดก้านนะครับก้านฉีดเพื่อทำการฉีดสารเคมีออกมาเพื่อพร้อมจับปลายสายให้แน่นถ้าเราจับไม่แน่นมันจะสายครับมันจะสายไปแบบนี้เลยเหมือนเราเปิดน้ำอ่ะลูกเราเปิดน้ำปุ๊บมันจะสายนะครับตอนนั้น ดึงปลดกดแล้วครับแล้วก็สาย สายเราใช้มือนะครับมือจับนะครับจับจับจับเข้าใกล้ประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับด้านเหนือลมพร้อมฉีดอย่าฉีดนะครับต้านลมนะ สมมติลมมาทางทิศเหนือ ลมมาทางทิศเหนือหนูฉีดทิศใต้เป็นไง สารเคมีเข้าหน้าเต็มหน้าเลยนะฮะ เหมือนเล่น กีวิบากเลยนะเป่าแป้งนะเต็มหน้าเลยนะเป็นสารเคมีเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ผง นะครับเข้าใกล้ สองถึงสี่ เมตร นะครับด้านเหนือลมพร้อมฉีดไปยังฐานของไฟ ไฟมันลุกแบบนี้ใช่ไหมลูก ไฟลุกแบบนี้นะครับไฟลุกแบบนี้ไฟลุกแบบนี้ฐานมันอยู่ตรงนี้ฐานอยู่ตรงมือคุณนี้นะครับฐานอยู่ตรงนี้ฐาน ฉีดตรงนี้นะครับ ฉีดตรงฐาน ฉีดไปเลย นะครับมันก็จะดับ ดับไฟได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวจะได้เปิดเทอมเราจะได้ทดลองกันนะครับเนาะ ง่ายๆเห็นไหมดึง อ่ะท่องตามดึงปลดกดสาย ดึงปลดกดสายดึงปลดกดสายดึงปลดกดสาย นะดึงปลดกดสายนะครับเนาะ อ่ะโอเควันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่สนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อนะ แบบฝึกหัดวันนี้นะครับก็คือให้นักศึกษาวาดภาพถังดับเพลิงนะครับพร้อมเขียนขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงตามขั้นตอนที่ถูกต้องลงสมุดพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับอันนี้คืองานนะครับแบบฝึกหัดที่ง่ายมากเลยนะครับเนาะสำหรับนักศึกษาปวชนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะต้อง จากกันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลาสแล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับเด็กๆนะ โอเคใครมีคำถามหรืออะไรก็สามารถ เม้นเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับในช่อง YouTube ของอาจารย์โทนี่ Channel นะครับ นะครับ thank you โอเควันนี้อาจารย์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ ให้ดีที่สุดแล้วก็เกิดความรู้ให้ดีที่สุดนะครับ เนาะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในระหว่างการทำงานก็ได้นะครับเป็นความรู้ไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บะเบกหามนะครับวันนี้ก็ ลาไปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย